สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันใน Hero Ninja นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนเริ่มเกมเอามาดูช็อตนี้นะครับ อ่ามีการบวก stun เข้าไปโดยอันโดเมดาเบเฮ stun นินจาตี ตีอ่าเบเฮ last shot เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ในฮาวเดินมา อ่าตายไหมจังหวะนี้ตายไหม ตายไหมโอ้โห ไม่มีหวานไม่ตาย มาดูฮีโร่ในฝั่งของทางเฮลบอลนะครับ ก็จะมีพาราไซไมดัสเดโวเลอร์วาลคิลี่ แล้วก็ไนฮาว ทางฝั่งลีเจียนก็จะมีนินจาด้วง มอลักซัสอันโดเมดาแล้วก็เบเฮ อ่า ตอนนี้ก็เป็นช่วงของต้นเกมก็จะเป็นการฟาร์มไปซะส่วนใหญ่ อ่า ตัดมาที่ช็อตนี้นะครับ ก็อันโดเมดา stun เข้าไป นินจาตี ตี อีกทีเดียว เข้าอยู่ในหมอกไนฮาวอีกทีเดียว ไม่ได้นะฮะ <laughs> เอาเป็นไนฮาวแทนก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหจังหวะนี้โดดสวน โอ้โห ได้ kill ไปในทางอันโดเมดา อ่า ตอนนี้นินจาเวลหกเป็นที่เรียบร้อย ยังไงแอนโดเมดา stun ดาวกระจายเรียบร้อย ในฮาวนี่ถ้าไม่มีหวานนี่เอาแม่งไม่ได้เลยนะ kill แรกมาแล้วนะครับ เป็นทางของ kill แรกมาแล้วของนินจา เกมนี้เหมือนจะดู kill ไปสักประมาณยี่สิบกว่า kill เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่วงหลังๆเกมจะเป็นยังไง ช่วงแรกก็จะติดฟาร์มหน่อยๆ อันโดอ้อมไปแล้วนะครับ นินจาดึงเชือก นินจาตี ตีดาวกระจาย โอ้โห โดนใส่เพื่อน นิดเดียวเองครับ อ่ะ มา ดาวกระจายไม่โดนนะฮาวอุ้มไม่ดับยังเวลสามอยู่อีกเหรอวะ ไม่ได้ kill เลย ไม่ได้เวลเลย อ่ะ สลับกลับบ้านมานะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะวิ่งไปฟาร์มต่อ เอาสวาปมาช็อตนี้นะครับผม นินจา ยังไงเบเฮตันดาวกระจาย ไม่ดาวด้วยนะ ตีเฉยๆ เออ ตีเฉยๆ ได้ kill กลางมีประเด็นนะครับ ตอนนี้กลางมีประเด็นไปดูที่กลางเลย ด้วงรถเกาะให้ดาวกระจาย last shot ไปหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้สาม kill เป็นที่เรียบร้อย โอ้ยนายฮาวเปิดเบเฮเรียบร้อย ตาย อ่ะ มาดูช็อตนี้นะครับผมก็อันโดมาในป่า และเดโวเดินเข้ามา เนี่ยจังหวะกัดอะตันทันโอ้โห โคตรแบบว่ามือไวมากเลยนะสวามาจังหวะนี้นินจา ยังไง นินจาดาวกระจายไปตีวืดอยู่ในหมอกนายฮาว ตามไหม ตามไม่ตาม ตามครับจังหวะนี้ ตี ตี ก็มาเชื่อมา โอ้โห แยกล่างออกมานะครับ ตอนนี้ยังตามอยู่ ยังตามอยู่ เดโวดาวกระจาย โดนไหม ไม่โดน ไม่ใช่ไม่โดนนะ <laughs> ไม่ได้ดาวตีเฉยๆ อ่ะ สวาปมาตัวหลังยังไง อันโด อันโดตันทัน นินจา ตี ตี เรียบร้อย คิวที่ห้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ วาคารี่ยังอยู่ในป่า ยังไง อันโด อันโด อันโดแตก เป็นที่เรียบร้อย นินจา ยังไง ยังตามอยู่ตีสวย คิวที่หกเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ กลางเหมือนจะมีประเด็น กลางเหมือนจะมีประเด็น อ่ะ เปิดแล้วจากทางด้วง นินจาตี ตี ดาวกระจาย เรียบร้อย เก็บไปหนึ่ง เจ็ดคิวแล้ว พาราไซต์แยกล่าง ตี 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 เรียบร้อย เก็บไปสอง ตีในฮาว แฮตทริกไหม เรียบร้อย สามตัว แฮตทริก เรียบร้อย อ่ะ วาร์ปลงมาด้านล่าง มิติกว่าจะเอาไปในทางของเดโว อันโดสวามานินจาวิ่งมาตี ตี ดาว เรียบ โอ้โห เว นินจามีดัตกดดัต โอ้โห สองตัว นินจาจะอิ่มอยู่แล้ว ไม่ให้ ไม่มีใครให้เลยนะครับ นี่นายฮาวเดินอยู่ วอล์กวอล์กมาเดโวเดินมา ยังไงนินจา โดน โดนดึงไหม โดนดึงเรียบร้อยฮะ ตายนะจังหวะนี้ตายแน่ๆ เฮ้ย เวเฮตันทันยังไง โอ้โห โดนนายฮาวนะฮะ นายฮาวบิงใส่ เรียบร้อย ตาย โอ้โห นายฮาวนี้ก็เล่นเป็นอยู่นะ อ่าเดี๋ยวมาดูที่กลาง มอรักซัส ฟัดกับพาราไซอันตีเข้าไป ตีเข้าไป โฮเด็กไม่ตาย ตายเองนะ เอาเอาตาย นายฮาวมา ยังไง นายฮาว นายฮาวตีไหม ตีไหมอ่ะตี แจ๊ะ แจ๊ะ เรียบร้อย อุ้ย นายฮาวนูไฟเบสแล้วนะ ถือว่าเป็นเกมตามที่ของไวอยู่นะ ฟาร์มไปนะครับ ตายไหม อ่า เรียบร้อย แจ๊ะ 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 อ่า ได้ป้อมกลางมาที่เรียบร้อย มีหวานให้เลโวเดโวรอดึงอยู่นะเนี่ย ไหนโดนเปิดเป็นที่เรียบร้อย ไหนแตกไหม ไหนโดนสวับ อ่า ไหนตายนะครับ เดโวดึงด้วงมา กัด แต่ไม่ได้คิวไป อ่า นินจายังฟาร์มอยู่ด้านบนนะครับ มีบวกต่อไหม ดึงมา เรียบร้อย อันโดโดนดึง ไมด้าใส่สกิล อันโดตายไปนะครับ มอรักซัสเข้ามาช่วยเพื่อน แต่ไม่ทัน ด้วงเข้ามา ลดเกาะเป็นที่เรียบร้อย ยังไง ปาขวานไป ตีทีเดียว เออ มาดูนินจาบ้าง ซัดกับพาราไซต์ บ้าง ไม่เอานะครับ เวเฮ เห็ดแตก เวเฮ โดนแจ๊ะ แจ๊ะ เรียบร้อย แตกไป นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังไงเล่นต่อไหม เล่น เข้าไป สวามา นินจา ซอย เสร็จไปหนึ่ง ตี ดึงเชือกกลับมาหานายฮาว เดโวยังอยู่นะครับจังหวะนี้เนี่ยเดโวบิงเข้ามา ดึงด้วงไปนะครับ นินจาเดินมาแล้วตีตีตีดึงเชือกตีตีเรียบร้อย เดโวแตก อ่ะแยกล่างตีตีไมนัสแตก กลับมาที่นายฮาวนะครับ สองวิมีดัตกดดัต เรียบร้อยตีตีตีแตกนะครับผม จังหวะนี้เก็บแฮตทริกเข้าไปแล้ว ของต่อไปก็น่าจะ ไฟแบนปะ นี่จะอ่าน่าไฟแบน ชิ้นต่อไปขึ้นมาเป็นไฟแบนนะครับผมก็เป็นดาบไฟ นินจาชอบใช้กันนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่ต้องขึ้นต่อไปเป็นแยกล่าง ตีป้อม ด้วงได้กระถาฟ้าแล้วนะ อ่ะนายฮาวปลดนูนายฮาวโดดเข้ามาแจ๊ะแยกล่าง ปลด ยังไงตีนายฮาวหนึ่งที ไม่ดัด เดโวโดนโดนเดโวกัดดึงเชือกไปอาวอคลี่โอ้โหได้ตัวเดียวเองว่ะ จังหวะนี้ก็ได้ตัวเดียวที่เหลือก็แบ่งเพื่อนๆไปพาราไซไม่มาเลยนะ พาราไซ หลอกดันอย่างเดียวเลย อ่าน่าจะเสียแหลกนะครับในทางของฝั่งเฮลบอย อ่าเสียแหลกเป็นที่เรียบร้อย เดโวบิงเข้ามาโดนตันนินจาแยกล่างตีตี เสร็จหนึ่งนะครับวอลคิลี่ วอลคิลี่ไล่ตีวอลคิลี่พอดึงเชือกไม่โดนตายไหมตายไหมดึงเชือกไม่โดนเรียบร้อยโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นะ จังหวะเสียเลยดึงเชือกไม่โดนอ่ะแล้วก็นะครับเก็บอันโดเมด้าเข้าไปอีกตัวหนึ่ง อ่ะจังหวะนี้นายฮาวโดดใส่มอลซัสเบเฮบึ้มเข้ามาเก็บวากิลี่ไปก่อนมอลซัสยังไม่ตายนายฮาวตีทีหนึ่งตายนินจาเกิดมาแล้วนะฮะ ไมดัสรอดไหม ไมดัสรอด นายฮาวกระโดดแจ๊เบเฮ แต่ตายเองนินจาเก็บไปได้นะครับในส่วนของนายฮาวไม่เคยเห็นกด skill สองเท่แล้วสวนได้สักรอบ <laughs> อันนี้น่าจะบอกมอลักซัสนะ ไม่เคยกด skill สอง skill สองของมอลักซัสจะเวลากดเวลาคนคลิกใส่ตัวเราอย่างเงี้ย มันจะลบ buff นะครับ ลบ buff แล้วเพิ่มให้เราแบบวิ่งเร็วขึ้น ตีของไวนะเป็นนินจาตีของไวไว มีตัวปลอมนะ damage มันเยอะด้วยตัวปลอมอ่ะ อ่ะ มีประเด็นกันแล้ว เดโวดึงมากัดเบเฮ เบเฮแตกไหม เบเฮแตกไปนินจา ดึงเชือกมา กดดัดไป เจอวาคิลี่ ตี
Of course.
ตี ดาวใจตี หลบหอก โอ้โห
I will not delay.
ยังดึงเชือกอยู่นะฮะ ยังดึงเชือกอยู่
You're next in line. Who's next?
แยกล่างตีบ้าน ถ้าจับเมื่อกี้ไม่ได้เลย ได้ในหาตัวเดียว พาราไซเข้า มา
I will not delay.
อันโดสวาปนินจาตีแตกเรียบร้อยนะครับผม มีการติ๊กนะเข้าไปแล้วมรซัสตี อ้าว อันโดสวาปมาข้างหลัง โอเคได้โหตีโคตรแรงโดนรถกอดด้วง นายฮาวเกิดมาแล้วนะครับ
You're next in line.
ตีป้อมกันอยู่ โอเค ได้บอลแหลกล่างมันที่เรียบร้อย เดโวดึงโดนเบเฮนายฮาวใบตีแจ๊เรียบร้อย
Silently.
น่าจะเป็นไฟท์สุดท้ายก่อนจะคอนแล้วนะครับ มือฟาร์มกดเข้าไปที่คีป ตี ตี ดาวกระจายเรียบร้อยเก็บพาราไซต์ไปหนึ่ง อ่า ป้อมบนด้านนอกเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือป้อมเดียว ป้อมในแบล็กป้อมเดียวแล้วนะ ถ้า จบ
I will not delay.
อันนี้ได้ก็คือว่าจบเลย
Of course,
ยังไงเดโวโดนสวาปมานินจา
Master.
ตี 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 เรียบร้อย เก็บไปสอง
Silently.
ในฮาวยังไงมี บี เค บี แล้ว
I will not delay.
ตีแยกล่างตีบ้าน
Silently.
โดนลบไปนะครับ ลบตัวปลอม ตีอยู่
There's no point hiding.
นายฮาวเหมือนจะรอเข้าไปนายฮาวปลดงูนินจา นายฮาวโดนเปิดแมปนินจาแยกล่าง โอ้โห แต่โดน โดนไมดัส นายฮาว นินจาเก็บนายฮาวไป เข้าที่พาราไซพาราไซ วิ่งตีพาราไซติดตัวปลอมตัวเอง เอ้ย ไม่เอาตัวปลอมลง อ้าว ยังไง โอ้โห ตัวปลอมได้ เอ้ย มันสวามาคิวได้อีกเหรอ เออ อ่า จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็นินจาได้ไป อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I will not delay.